สวัสดีครับน้อง คุณแม่คุณแม่ลูกอ่อน คุณแม่ลูกอ่อนมาว่าอ่อนอ่อนกินอาหารแต่เช้าแล้วครับ เออให้อาหารเพิ่นกินสามเที่ยแล้วติดกันเป็นหยังแม่พี่น้องมันคุณเป็นหยังครับ บ้านเอาแมวเจ้าของ <laughs> แมวผู้ใดวะ ผมลงคลิปก่อนอันคลิปหนึ่งแรกๆครับคลิปไอ้หลายตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วล่ะ ว่าขอมาขอมาขออันกินอาหารครับ เขาข้ามถนนมา นี่ โอดบ่แล้ว <laughs> ยาได้ลูกได้ฉีดวัคซีนบ่นี่เจ็บ เอาเดี๋ยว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  โอ้ อันแมวมีเจ้าของนะครับกะสิ มาหาขอนึกอยากนึกกินไปกินครับ คุณแม่คุณแม่ลูกอ่อน เอาเฮ็ดตัวน่ารักเด้อลูก ซื้อหยังนี่บ่มีซื้อเลยนี่นี่ครับนมนมเขาเต็งเลยพี่น้อง ให้กินอาหารสามครั้งแล้วมาหาแต่เช้าครับมาแมวแมวแมวตั้งแต่เช้ายังว่าคนประตูควบคุมแต่เช้าครับพี่น้อง อยู่หน้าร้านที่นอนครับ อยู่หน้าร้านที่นอนแพรวๆบ่มีแนวกินครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปหาขี่ไปซื้อ หม้องใดเนาะสิมีไก่ย่างช่วงเช้านี่เนาะช่วงเช้าไก่ย่างหม้องว่างใด อยู่ตลาดเช้าบ่เดี๋ยวปั่นจักรยานไปซื้อให้เขาจักหน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปกันเด้อเดี๋ยวไปซื้อให้เด้อคุณเหมียว หิวตลกหิวแห้ง โอ้ย ให้อาหารกินสามครั้งแล้วคุ้นกันปานหยังครับพี่น้อง ลูกเขาหนากันน่าสิได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยครับเดือนเดือนเดือนก็กว่าแล้วล่ะครับอาตีไปเดือนหนึ่งซะเพราะว่าเขา เขามาให้มาขออาหารผมกินในเกมตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาครับ ลูกเขาน่าจะได้ประมาณเดือนหนึ่ง ครั้งที่สามที่ให้กินเนี่ยประมาณวันที่หนึ่งนะพี่น้อง วันที่หนึ่งเขามาขอกินอาหารครับ ตอนนั้นผมเอาเอาไก่มานำ ซื้อไก่มาจากร้านค้าไอ้ชาน ก็ได้กินไก่ครับ แต่มื่อนี้ มื่อนี้ผมมีปลากระป๋องกับไอ้ กับไข่เลยเขาเขาเขาน่าจะกินเขาน่าจะบ่กินนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อไก่มาให้เขา กูจะข้ามถนนมาขออาหารเอากินเสือได้คุณเหมียวมาได้ ยังแต่งคนเจ้าของกันดินะลูก อยู่นั่นละอยู่นั่นละอยู่นั่นละลูก โอ้ยถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ยไปโกโก้โลดเว้ย นั่นน่ะสิมาหยอกเขาเสือให้มาควนกันได้บ่เอาได้อลูก อันนี้มาถึงถึง อยู่ตรงนี้ละโชว์ความสวยนะลูก โชว์ความสวยนะลูก โอ้ย ให้อาหารกินสามครั้งอาทิตย์กันเป็นหยังแกเฮา บ่รู้จักกันด้วยซ้ำบ่รู้จักบ่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ ซื้อไลน์ก็ได้บ่ <laughs> ขี้ตาโจ๊ะเถอะวะ เอ้อ คุณน่ะเพิ่น คุณแม่ เออโชว์นี่น่ะเออน้องกล้องทีละลูกโอ้ยมองได้เขาเดียว มาควัดผมพี่น้องว่าแต่ว่าควัดผมแต่ว่าบ่บ่ถูกดอกครับแต่ว่ารู้สึกว่าแสบๆเอ้ยรู้สึกว่า เล็บเขาโดนครับแต่บ่บ่มีแผลดอก หวังว่าฉีดวัคซีนมาแล้วนะคุณเหมียว นี่ครับ ให้อาหารสัตว์กินที่เดียวเขาก็จำจนมื้อเขาตายไปแล้วพี่น้อง ครับ เห็นอยู่ไสเขามาเขาก็มาหาครับ เวลาผมนั่งอยู่นี่เขาก็ข้ามถนนมาเล่นนำยังย้านรถชนเขาครับมื้อนั้นมีหมาตัวตัวใหญ่มาตัวนึงเขาวิ่งว่าซั่นพี่น้อง วิ่งข้ามถนนไปฝั่งพุ่นนะครับฝั่งร้านค้าดีแต่บ่มีรถสวนมาว่าซั่นโอ้บ่อยากจะคิดคิดเลย คุณเหมียว ตอนนั้น แล่นยังบ่ค่อยหันปานใดครับ เพราะเขาคลอดลูกมาใหม่ๆเนาะ มองกล้องกันติลูก คุณเหมียวคุณเหมียว โอ้ยอย่าบอกให้มองกล้องคือบ่มองแหน่อีแม่เอ้ย กล้องเร็ว คงคงบ่ขี้เกียจเหมือนโกโก้ละมั้งโกโก้จอบแต่สินอนอย่างเดียว อันนี้บ่สนใจกล้องเลยคุณ คุณเธอนี่ เอ้ย มองกล้องติลูกอ๋อรู้จัก เอออยู่นั่นล่ะลูกอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไปซื้อ แต่เวลามาเจอโกโก้โกโก้เป็นน้ำแนมพี่น้องโกโก้ก็แปลกใจ ตั้งตัวตั้งย้านตั้งตัวตั้งตื่นครับบ่กล้าเข้าใกล้กัน เอา คุณแม่ลูกอ่อน เอา เอานั่นนี่ เขาเขานั่งเขานั่งถ่ายรูปนี่ เขานั่งถ่ายรูป เขานั่งถ่ายรูปนี่เขานั่งถ่ายรูปนี่ก่อน ครับพี่น้อง คุณเหมียวเอ้า เบิ่งใส่กล้องไหมลูกเบิ่งกล้องไหมลูกเบิ่งกล้องไหม โอ้ยจะเป็นบ่ให้ความร่วมมือกันนะทั้งโกโก้ทั้งคุณเหมียวนี่เนาะ เบิ่ง มองหยังลงล่างลูกมองกล้องนี่แหม <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิพาลูกมานำแล้วครับลูกเขาอันแข็งแล้วก็สิพาลูกเขามาพร้อมล่ะ เออนี่แหละพี่น้องเป็นคนรักสัตว์ครับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงสารพัดสัตว์เลี้ยงครับ เขาก็เลย เขาก็เลยอยากมาอยู่นำพี่น้อง คือจั่งหมาแตงโมคือจั่งหมาโกโก้แหละครับมาอยู่เล่นนำกันทีเดียวแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยติด ออดหลอด หมาเจ้าหินนำครับ เจ้าหินเวลาเห็นผมก็แล่นหาว่าซั่นเด้เวลาผมไปทุกหลังบ้านไปทุ่งนาเนาะพี่น้อง ไปหลังบ้านพี่เบี้ยวพี่พาวครับ แล่นหาเลยเจ้าหิน หยอกเฮาโดดใส่เฮาไปของตัวนี้บัดนี้ตัวบักใหญ่หนึ่ง โดดทีเดียวอันขากายหอดคอไปแล้วพี่น้อง เจ้าหิน หมาร่าเริงครับบ่มี บ่มีอั่น บ่มีความอิหยังก็เอิ้นก็ มีแต่ความร่าเริงครับเจ้าหิน สนุกสนานหมาอารมณ์ดีเออหมาอารมณ์ดีครับเจ้าหิน แต่ว่าให้ได้อัดวิดีโอบ่ถึง <laughs> ยังบ่ถึงสองนาทีจักเที่ยเจ้าหิน แล่นกระดึงไปทางใดอยู่ อ้าว อ้าวคุณเธอสิบ่มองกล้องอีหลีติลูกเอ้อ <laughs> คือสิว่าเจ้าสิจมอิหยังเอ้ยมองกล้องนี่อ่ะเข้ามือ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 เร็วเข้ามือเข้ามือโอ้ยเอา น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย หือ น่ารักจังเลยติลูก อีหล่าชื่อหยังนี่ฮะ เออแมวผู้ใดเว้ยมาหาขออาหารกินเว้ย ฮะ มีมีแมวแต่เช้าแล้ววะ จักหน่อยก็พาลูกมา พาลูกมาต้องข้ามถนนนี่เบิ่งรถได้ดีเด้อลูกรถแฮ่งหลายเด้อแถวนี้รถแฮ่งแล่นเร็ว โอ้ยปวดขาพี่น้อง อ้อนอ้อนเร็วอ้อน เอฟ ซี ลูก อ้อน เอฟ ซี เร็ว เอาอันนี้กุญแจนี่เอา เอาเอาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เอาบ่ได้ไปไสเอารองเท้าออกไปซื้อเอาพี่พี่เร็วพี่เร็ว บ่ได้ไปไสลูกเอานั่งลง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  โอ้ย นี่หยังของหนูวะเฮ้ย อะไรเนี่ยคุณเธอ อย่าควัดกันนะลูกอย่าควัดกันเออเออหยอกหยอกหยอกกันหยอกกันหยอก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  เอาหยอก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  เอาเมียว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 เอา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 หยอกหยอกหยอก โอ้ยคุณดีเถอะวะเอามาอยู่นำ อยู่นี่ก็บ่มีหนูให้กัดแล้วอยู่นี่มีแต่แมงสาบตอนนี้กับยุงหลาย เฮ็ดแต่เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านนะพี่น้องแต่แมวก็แมวมีเจ้าของนะครับ ถ้าบ่แม่นแมวจะมีเจ้าของมาคุ้นปานนี้ล่ะพี่น้องเนาะ อ่าเออเบิ่งสิลูกเอ้าให้เบิ่งให้คราวเดียวอีหลีนะกล้องก็ได้โอ้ย สายอ่อนบ่นี่ให้ลูกสายอ่อนบ่ฮะสายอ่อนเหรอสายอ่อนเหรอฮะสายอ่อนเหรอ อ่อนเหรอ เอา บ่สนใจออกกล้องเลยพี่น้องมื้อนี้อารมณ์บ่ดีบ่ฮึเป็นจั่งซี้ เอาขยับตัวบ่ได้เลยว่ะ เอาเล่นเอาอยากเอาหยอกมามาหยอกกันมาเอาหยอกกันมา โอ้ยเอาหันหน้าเข้ากล้องนี่ไหมลูกโอ้ยย้านเขากัดพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเขาฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง เอ้ยนั่นๆๆๆๆนั่นน่ะนั่นๆเด้เป็นห้อยเลย ห้อยมันหยอกกันทีบ่ไหวเด้อลูกเล็บเจ้าของคมคือหยังนี่ แต่ว่าโกโก้นี่นัดฉีดวัคซีนวันที่เจ็ดเดือนหน้าครับ จะไปคลินิกคุณหมอ โกโก้เนี่ยฉีดปีละครั้ง วัคซีนอีหยังอ่ะผมก็ลืมชื่อแล้ว เมียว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  โอ้ย มองกล้องไหมลูกมองกล้องไหมมองกล้อง เฮ็ดตัว เฮ็ดหน้าบ้องแบ้วเร็วก่อนนาทีเร็ว นั่นหันหลังให้อีกอู้ย คือหันตะหลังให้กันด้วย อืม โอ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่ นี่หยังลูก เอา เอาเอาหยอกหยอกหยอกอ้าวโอ้ยเล็บเสียวเล็บพี่น้องเล็บเขายังคมเอา เดี๋ยวจะไปเอาสบู่อันทาอันล้างออกดีๆอยู่พี่น้องเราก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าฉีดวัคซีนหรือยังนะบ่เล็บเขาพี่น้องเอ้ยเล็บเขา เล็บนี่สุดๆเลยแมวกับหมานี่ หึหึเสียงหยังอะ เสียงนกพิราบเด้อลูกอยู่เทิงหลังคาพุ่นน่ะ เอามาหยอกหยอกเอ้านั่นนั่นน่ะเกือบอีกแล้วเล็บอืมเนาะ ว่าหยอกจังซี่บ่ไหวเด้อเฮ้ย เอามองมองกล้องมองกล้องมองกล้องแล้ว มองกล้องนี่แหมขนาดมองขนาดนี่แหม โอ้ อืม โอ้ยผมมี เอฟ ซี มาเบิ่งดอกนี่ เอายุงกัดเสยพี่น้อง ยุงเลือดตรงตบยุงให้เขาครับตีเด็กว่าเขาจะกัดผมบ่นี่ โอ้ยเนี่ยผมอยากเขากัดผมบ่ว่าดอก เฮ้ยลงมานี่แม่ลงมานี่แม่เอาเอาเอา โอ้ย เอออยู่นั่นแล้วลูก อืม นี่มาพี่มาพี่มาเดี๋ยวไปชนมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาพี่เร็วพี่เร็ว มาพี่ลงมาพี่ อ่าเดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อไก่มาให้กินจักน่องนึง ร้านใดเนาะตอนตอนนี้เนาะตลาดเช้าก็น่าจะเก็บแล้วล่ะครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษพี่น้องนะ <coughs> นี่ก็มาเมืองความ อ้อนความน่ารักของคุณแม่ครับ คุณแม่ลูกอ่อนมาอ้อนกินอาหารแต่เช้า เอา บ่สนใจกล้องเลย บ่สนใจกล้องนะว่านะ นี่คุณแม่คุณแม่ลูกอ่อน อ่อนแต่ลูกอ่อนที่อ่อนที่อ่อนที่เอออ่อนอ่อนอ่อนม้วนโตม้วนโตม้วนโตเด้ออย่าอย่าเอาเล็บมาใส่ มือกันแค่นั้นล่ะ โอ้หันด้านหลังให้เว้ย อิหยังวะ โอ้คุณเหมียว อ่าเอาเอา เดี๋ยว โอ้ยเล็บอีกแล้วจะเอาแตะเล็บขูดกันอีกแล้ว โอ้ ครับก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องนะครับเด้อครับมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกอ่อนหลายๆได้อพี่น้อง มาหาอ่อนกินอาหารครับ ตอนที่ว่าให้กินทีแรกเขาหิวหิวเด้อพี่น้องหิวแบบกินแบบ กินมันก็หิวมากๆเลยครับ มันน่าจะต้องการนมไปให้ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กินทั้งกินทั้งย่านผมครับที่แรกผมก็ย่านเขาเขาก็ย่านผมดิ บ่บ่เคยรู้จักกันนะครับบ่เคยเจอกัน วันนี้จบคลิปจักหน่อย อ่ะ ฝากพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ขอมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ลูกอ่อนหลายๆได้พี่น้องสวัสดีครับ